สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้มาอัปเดตสระจานเท่หนะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดูจากรูปทรงครับ โอ้โห เดี๋ยวเราพาเดินดูครับ โอ้ตัวเล็กๆแต่ขุดสระได้ลึกเหมือนกันนะ อุ้ยทางนี้เหมือนจะพังครับ น้ำมันซึมออกข้างทางนี้เนาะ แกขุดสระได้ สวยเลยครับสวยเลย นี่ก็เอารถไถมาปรับ โอ้ โอ้ มุมเป็นมุมเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาเลยครับ ผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวมาดูขอบสระฝั่งนี้หน่อยครับ โอ้ วันนี้มาอัปเดตให้ดูครับว่าไปถึงไหนแล้ว โอ้ เหมือนแกจะเก็บน้ำไม่ใช้นะตรงนี้นะ แกขุดลึกมากเลยครับ แล้วก็ ใหญ่ด้วยนะ นี่ขุดมาจนถึงปากทางตรงนี้เลยครับ แสดงว่าที่เท เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เรายังไม่ได้ย้ายไปไหนเลยครับ อยู่แต่โซนนี้แหละหากินโซนนี้เลยครับ ผมว่าน่าจะหมดสระพอดีแหละได้ย้าย เนาะ ตอนนี้ให้รถวิ่งตรงนี้ก่อนแล้วค่อยตัดมาอีกรอบหนึ่งก็น่าจะตัดครับ ตัดทางวิ่ง น่าจะได้วิ่งแค่ทางเดียวแล้วแหละ มีเพลงฟังด้วยนะแมคโครอะ ลำโพงบลูทูธ น้องน้ำเขียวช่วงนี้ น่าจะระบบดีที่สุดแล้วครับ เป็นช่วงที่ไม่งอแงครับ ปีนี้ ทำอย่างเดียวเลย ไม่งอแงเท่าไหร่ ทั้งวันก็ไม่เป็นไรครับความร้อนปกติดี ใจดินแข็งก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับ รถมันเล็ก แต่ก็ตักทั้งวันเลยครับ ไม่ค่อยจุกจิกนะ น้ำเขียว ใจดินแข็งก็สู้เหมือนกันครับ ไป ตักได้เร็วเหมือนกันนะจานที่ โอ้ ทางไหม โอ้ยเสียอิว ถอดกันชนทำไมอ่ะ เสียอิวน่าจะมาจำประจำกับทีมงานเราแล้วครับ มีคนนอนบ่อเป็นเพื่อนละยะ คนนอนบ่อเป็นเพื่อนละ เมื่อวานก็มานอนบ่อเป็นเพื่อนครับเมื่อวาน โอ้ เฮ้ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะไปเกียร์สองเหรอเกียร์สามเหรอ เออ ฮ้อนวะ ฮ้อนวะ ปิดเพลงกันปิดเพลงกัน โอ้ ปิดเพลงเอาคุยกันก่อนเฮา มีแต่สายร้อน อู้แต่ตุงรับคนแบบนี้มาทำงานได้ไงเนี่ยมีแต่คนร้อนๆทั้งพี่ทั้งน้องเลยอะฮะ
กูมีที่ซีเรียสกับงาน
<laughs> อารมณ์ไหนวะเนี่ย <laughs> เปิดไล่พินไม่ยาว
เดี๋ยวประวัติกูหมดเลย
เสียประวัติ
เขาคุมชื่ออย่างวะ
อันนี้น้ำมันยังวะพี่ น้ำมันยังย่อยวะ ฮะ
ยายเอ๋
เนี่ย น้ำมันหัวเนี่ย
ยายเอ๋
เย้น้ำยาแอร์ยังเนี่ย น้ำยาแอร์อยู่ใส่
นี่นี่มันย่อยเรื่อย
โอ้ไอออกดีเลยวะ โอ้ยมาแล้วเว้ยปะยางมา เดี๋ยว มากับฝุ่น โอ้ แซกสาขาสวนทางครับ ไม่สนว่าใครจะไปทางไหนแต่ผมจะมาทางนี้ใครจะทำไม นี่ <laughs> เขาวิ่งออกทางนี้แซกวิ่งเข้าทางนี้เลยครับ สายเชิม โดนวางตะปูมา มาแล้วครับ <laughs> โอ้ควันเยอะจังเลย <laughs> เฮ้ยหมดเท่าไหร่วะปะยาวะ ฮะ หมดเท่าไหร่ โอ้ใส่ เหยียบตะปูครับ ขับรถจังไดยางหัว แหมอื่นออกไปดูทรงรถตัวเองอะ รถลอยแล้ววะแหม เอ๋ ทรงทรงสวยจังเลยวะ แม่งทรงรถเราสวยปะ อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ